สวัสดีครับ กำลังเดินทางกลับบางนาครับ ถนนสุขุมวิท วันนี้วัน วันจันทร์ ที่ สิบหก ตุลาคม รถก็ เรื่อยๆครับ ไม่ติดไม่ โล่ง ก็ปานกลาง สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเอฟ ทุกๆคน สบายดีกันทุกคนนะครับ ผมช่องโจ้โจ้ย รายงานตัวครับ หายหน้าหายตาไปหลายวัน <coughs> ไม่มีเวลาไม่จะถ่ายคลิป ทำแต่งาน เดินทางสุขุมวิท ตอนนี้ใกล้ตอนนี้อยู่ถึงอยู่แยกเอกมัยถนนสุขุมวิท ท้องฟ้าจำลอง แยกเอกมัยขนส่งเอกมัย ติดไฟแดงครับ วันนี้อากาศสดใส มีเมฆหน่อยๆครึ้มๆนิดๆ ก็มีแสงแดดเป็น ครั้งคราว อันนี้ เพื่อนร่วมอาชีพสยามแก๊ส กำลังกลับ คลังแยกบางนาเขาเหมือนกัน ตามตูดกันไปเลยครับยาวๆ <coughs> เขียวแล้วได้เวลา แปดสิบวิ ทันสบายสบายชิวๆ ผ่านแยกเอกมัยแล้วครับ ผ่านวัดธาตุทองข้างซ้าย เกตเวย์เอกมัยข้างฝา มุ่งตรงสู่แยกบางนาครับ โทษทีนะครับสั่น โทรศัพท์สั่นไม่มีไม้กันสั่น มือถือล้วนๆ <laughs> ไปเรื่อยๆครับไหลยาว ผู้คน เดินเพ่นพ่านสองข้างทาง ทิวทัศน์ต้นไม้ สองฝั่งข้างทาง ถนนสุขุมวิท สีเขียว เป็นถนนตัวอย่างไม่มี สายไฟบนดินครับ สายไฟฟ้าลงใต้ดินหมดแล้วเขตกรุงเทพมหานคร ต่อไปก็พระโขนง สถานี บี ที เอส พระโขนง แค่นี้นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมขับรถก่อนพบกันอีกที ช่องโจ้ยโจ้ยครับสวัสดีครับ